ปรับกระบวนการคราวนี้ปรับ process ใหม่หมด พอปรับ process เสร็จแล้วอะค่ะถึงไปหาแพลตฟอร์มทำให้ประสบการณ์การทำงานของพนักงานในบริษัทดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงเจ็บปวดเสมอ ถ้าเราปล่อยมือมันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิม
หนูคิดว่าโปร่งใสมากค่ะ ในทุกๆ process เนี่ยสำหรับหนูหนูคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
เราทำได้ดีขึ้น แปลว่าพนักงานลดลง องค์กรลดลง แต่ประสิทธิภาพดีขึ้น การบินไทยเรามีขนาดเล็กลงมากค่ะ พนักงานเนี่ยลดลงไปกว่า 50% นะคะ พอเราเข้าสู่แผนฟื้นฟูอะค่ะ เราก็เริ่มที่จะปรับโครงสร้างก่อน ทำให้มันแฟลตขึ้น ปรับกระบวนการคราวนี้ปรับ process ใหม่หมด พอปรับ process เสร็จแล้วอะค่ะ ถึงไปหาแพลตฟอร์มทำให้ประสบการณ์การทำงานของพนักงานในบริษัทดีขึ้น เราอยากจะเติบโตไปด้วยกัน แข็งแกร่งไปด้วยกัน น้องๆใช้ยังคะใช้ค่ะ
ได้เริ่มใช่แล้วค่ะ
สะดวกขึ้นทำทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่พนักงานเข้าจนวันที่พนักงานอยู่กับเราอะค่ะ มันจะอยู่ใน single platform เสียทีหนึ่ง เวลาเราเตรียมข้อมูลให้ผู้บริหารตัดสินใจ จะตัดสินใจบนข้อมูลที่เฉียบคมแม่นยำขึ้น การบินไทยเนี่ยเคยมีพนักงานก่อนเข้าแผนนะคะ 29,500 คน เราปรับลดคนลงมาเหลือไม่ถึง 15,000 คนนะคะในปีถัดไปนะคะ แต่แน่นอนในเมื่อการบินกลับมาทุกอย่างกลับมาแล้วเนี่ยการเติมคนจะต้องถูกเติมกลับเข้ามา พอข้อมูลมันเฉียบคม เวลาเราเติมคนนะคะเราจะรู้แล้วว่าเราจะมีเครื่องบินกี่ลำ จะมี flight กี่ flight อาหารต้องผลิตกี่จาน จะขนน้ำหนักกี่ตัน การเติมคนเข้าไปในแต่ละภาคส่วนก็คำนวณได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น
หนูเป็นปี 2023 ที่ผ่านมา หนูคิดว่าโปร่งใสมากค่ะ เพราะว่าในแต่ละขั้นตอนในแต่กระบวนการเนี่ย เราก็จะมีการสุ่มจับฉลาก เราจะไม่สามารถทราบได้เลยว่าเราจะไปเจอจุดไหนเนี่ย เราจะเจอกรรมการห้องไหน เจอใคร เพราะว่าในทุกๆ process เนี่ย มันจะมีการสุ่มจับฉลากใหม่หมดเลยเรื่อยๆ สำหรับหนูหนูคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่ากรรมการเนี่ยท่านจะสามารถให้คะแนนในแบบเราที่เป็นตัวเรา แล้วก็ไม่ทราบว่าเราเป็นใครค่ะสุ่มใหม่หมดเลยค่ะ อย่างตอนแรกที่เข้ามาหมายเลขก็จะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละรอบ แล้วก็จะไม่มีการพูดชื่อเกิดขึ้นเลยในการสัมภาษณ์ของรอบหนูที่ผ่านมาค่ะ
ท่านผู้บริหารแผนนะคะ ท่านก็มอบหมายให้ไปทำ competency หรือคุณลักษณะพนักงานที่เหมาะสมสำหรับองค์กร เราก็กำหนด competency ชุดใหม่ competency ใหม่คืออะไรคะ
ใช่ที่บอกว่า aim high drive for success ไหมคะ
ใช่ค่ะ Aim คือ competency หลักของพนักงานทุกคน aim ให้ high aim high แล้วก็ drive เป็น competency leadership competency เราเชื่อว่าต้อง aim ไกลแล้วก็ drive ให้ success การประเมินผลปฏิบัติงานของพนักงานก็จะประเมินบน competency set ใหม่นี้ด้วยค่ะ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปใน HR ค่ะ Personnel expense นะคะต่อ flight revenue เนี่ยวันนั้นก่อนที่เราเข้าแผนนะคะเรา 23% จนถึงวันนี้เราทำได้ดีกว่าที่เขาตั้งใจ ซึ่งเราคิดว่ามันโชว์หลายอย่างนะคะในแง่ของ ASK มันสะท้อนออกมาในตัวเลขเลยว่ามันวัดได้หมดต่อหน่วยการผลิตของบริษัทการบินไทยเราทำได้ดีขึ้นแปลว่าพนักงานลดลงองค์กรลดลงแต่ประสิทธิภาพดีขึ้นจากโครงสร้างที่เราปรับปรุงไป
ความภาคภูมิใจ มากๆ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจที่เราสามารถใส่ชุดประจำชาติไปทำงานได้ อย่างตาม port ล่าสุดที่หนูกลับมาเนี่ยค่ะ มีคนขอจับว่าแบบเออ you ขอจับหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ล่าสุดคือเพื่อนหนูก็มีคนต่างชาติขอถ่ายรูปได้อธิบายเขาไปด้วยว่าตอนนี้ you รู้ไหมคะว่าแบบเนี่ยชุดเรามันเป็นผ้าไหมด้วยแล้วก็ผสมกับขวดพลาสติกเพื่อเข้าโครงการที่เราจะรักสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะเขาก็ว้าวใหญ่เลยว่า
การเปลี่ยนแปลงเจ็บปวดเสมอถ้าเราปล่อยมือมันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมแล้วเราก็อยากจะบอกให้สังคมรู้ว่าเราพร้อมแล้วหลายอย่างพนักงานตัดไปเยอะวันหยุดเราก็ตัดวันหยุดลงมาเหลือมินิมัมที่สุดเพราะฉะนั้นเราอยากจะ prove ให้สังคมเห็นว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเราต้องเข้มแข็งที่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะคะการเป็นเอกชนเนี่ยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแก้ปัญหาเร็วขึ้นสามารถที่จะยืดหยุ่นแล้วก็ตัดสินใจในการทำงานได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะทั้งหมดทั้งปวงเพื่อจะ prove ให้ทุกคนที่ให้โอกาสเราเห็นว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะการบินไทยจะไม่กลับไปพลาดในเรื่องที่เราไม่วางแผนให้ดีในอดีตที่ผ่านมาแล้วเราก็จะไม่กลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจ